สองหนึ่งเริ่ม
สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวปลาสอดที่บ้านนะครับผม เอ้ยไม่ใช่ปลาสอด อันนี้เป็นมันจะมีอยู่สองตุ่มนะครับ อันนี้เป็นจะเป็นปลาหางนกยุง เอาลงอีก ปลาหางนกยุงเนี่ยมันจะมีพันสองพันนะครับ เป็นเป็นพันนกยุงแพนกับนกยุงแพลตินัมนะครับ นี่ครับ
อืมมีแล้วอยู่แพลตินัมด้วยเหรอ
มีนี่อันอันสี
อืม
เออ เนี่ย
ตัวตัวใหญ่เนี่ยนะ
อันตัวใหญ่ตัวเมีย ตัวเล็กๆตัวผู้
โอ้
เนี่ยครับ สีฟ้าๆเนี่ยคือแพลทินัมครับ
แพลตินัม
ส่วน ส่วนแพนก็เนี่ยฮะ
ไหนอะ
ส่วนแพนตัวเล็กๆอยู่
ตัวเล็กเนี่ยนะ
ซื้อแม่พันธุ์มาตัวละยี่สิบบาท ตอนนี้กำลังเพาะเลี้ยงอยู่ครับเนี่ยเยอะแยะเลย เห็นไหมครับ เป็นตุ่มนะตุ่มข้างบ้านครับผม มองเห็นหรือเปล่าเอ่ย
เห็นแหละ
เออนะ ต้องโฟกัส ตึ้ง เยอะเยอะนะครับ ตอนนี้เป็นลูกแล้ว เห็นไหมครับผม อันนี้ อันนี้ตัว อันนี้ตัวแม่มันนะครับ นี่มีแม่ นี่ลูกทั้งหมดเลย ซื้อมาตัวละยี่สิบบาท เอาออกลูกเพียบเลย ออกลูกเยอะไปหมดเลย อันนี้หางนกยุงนะครับ สวยๆ นี่บ่อนี้ได้ไหม
ต้นตอด้วย
อันนี้เป็นปลาสอดครับผม
เหมือนมันพยายามจะหนี
ปลาสอดมะละกาเอาซูมสิลูก นี่ เห็นไหม สวยครับสวย สีทอง ซื้อมาตัวละห้าบาท ตอนนี้ถ้าถ้าไปขายก็น่าจะตัวละยี่สิบบาทแล้ว ตัวโตแล้ว
อืมปิดคลิปเลยไหม